สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิก และก็ลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่อ่านเฉพาะเรื่องดีเรื่องร้าย ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 ก็คือราวๆเดือนไม่ราวๆแล้วก็คือช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนาะหลังจากที่คลิปไตรมาสแรกเนี่ยออกไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ก็กำลังจะครบ 3 เดือนละ ก็เลยทำคลิปไตรมาสก่อนแล้วเดี๋ยวพอ ลงไตรมาสแล้วก็น่าจะถึงคราวของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพ ในช่วงรายเดือนนะคะ คลิปรายเดือนก็จะตามมา เดือนมีนาความรักมันหายไปเนาะ <laughs> พี่หมอไม่ได้ทำนะคะ คือตอนแรกคิดว่าตัวเองจะจัดสรรเวลาได้นะ แต่เอาเข้าจริงๆก็คือมันวุ่นวายกับการย้ายบ้านนะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ทำคลิปความรัก ไม่แน่ใจว่ามีคนรออยู่ไหม ถ้ามีต้องขออภัยไม่ได้อยากทิ้งช่องเลยนะ ถ้าเกิดใครตามมาเรื่อยๆ จะรู้ว่าจริงๆพี่หมอมีวินัยในการลงคลิปบ่อยๆมากเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่อยากฝืน เพราะถ้าฝืนเราก็จะทำออกมาได้ไม่ดีนะคะ ก็เลยพยายามที่จะจัดการเรื่องราวในชีวิตตัวเองให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งอัดคลิปใหม่นั่นเองนะอ่ะมาเกริ่นยาวตามสไตล์จริงๆเลยนะ โอเคค่ะ สำหรับภาพรวมดีร้ายนะ ในช่วงไตรมาสที่2ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก จริงๆพิจิกเดี๋ยวราหูย้ายรอบเนี้ย ต้องดีนะ เพราะว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะคะ ก็ พี่หมอไม่ได้จะบอกว่าไงดีไม่ค่อยอยากพูดในเชิงโหราศาสตร์ในช่องขนาดนั้น เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความเสถียรแล้วก็มันคนละเรื่องละราวกับไพ่เนาะพยายามจะไม่เอามาไว้ในโหมดเดียวกันนะคะ คือเคยทำแล้วครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่า มีคนมาเม้นเรามานั่งอ่านคอมเมนต์แล้วมันก็จริงนะ <laughs> มันควรจะอยู่แยกกันนะคะอ่ะแค่เกริ่นให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะพิจิกอ่ะ เดี๋ยวพอราหูย้ายช่วงวันที่5พฤษภา เขาก็จะอยู่ ในตำแหน่งเนี้ยยาวๆไปปีครึ่ง นะยาวๆ ก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่อนข้างสูงนะคะ แต่อันนี้เราดูแค่ไตรมาสนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมด้วยว่านี่คือดวงรวมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองฟังกันดูว่า ทิศทางเรื่องดีเรื่องร้ายในช่วงไตรมาสที่2ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นยังไงที่พูดถึงราหูเพราะอยากจะให้ทุกคน ชื่นใจเอาไว้ล่วงหน้าแหละ จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าไพ่ตรงนี้เลย แต่ว่า อยากให้รู้ว่าเดี๋ยวใครที่ ชีวิตปัจจุบันน่ะกำลังเจอกับปัญหาหรืออะไรก็ตามอยู่เนี่ย เดี๋ยวพอเขาย้ายรอบเนี้ยพิจิกจะดีขึ้น พี่หมอก็เป็นลัคนาพิจิก แต่พี่หมอน่าจะไม่เท่าทุกคนแน่นอน เพราะว่าปีนี้ พี่หมอพระราหูเป็นกาลีจรนะคะ ก็อาจจะลดทอนความดีในตำแหน่งนี้ลงไปนิดหน่อย แต่ว่า คนอื่นๆเนี่ยถือว่าดีเลย อันนี้คือพูดเพื่อ ให้รอช่วงพฤษภาใน3เดือนนี้มันคาบเกี่ยวกันอยู่นะคะ ฟังดูแล้วกันว่าหน้าไพ่เห็นอะไรมันก็มีทิศทางที่คล้ายคลึงกับ ในทางนั้นอยู่เหมือนกันนะ แต่พี่หมอพยายามจะพูดแยกกันออกไปนะคะ อ่ะหน้าไพ่ทั้ง10ใบนะคะใน เรื่องดีร้ายของชาวราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิก ประจำไตรมาสที่2นะคะ ก็จะมีไพ่ควีนเหรียญ อัศวินเหรียญ8ไม้ Emperor King ดาบ Hermit King ถ้วย Magician Hangman และ7ไม้นะคะ คือต้องบอกว่า มันเป็นช่วง3เดือนที่ แน่นอนเราทำหัวข้อดีร้าย <laughs> ก็มีทั้งดีทั้งร้าย งั้นเราเจาะประเด็นที่เรื่องดีก่อนนะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงไตรมาสที่2 แน่นอนค่ะ การเงินนะคะ การเงินเริ่มมีความคล่องตัวมากขึ้น มีการบริหารการจัดการ การเงินของตัวเองได้ดีขึ้น ยิ่งถ้าใครเนี่ยกำลังมีสภาวะหรือว่ามีปัญหาการเงินมันติดติดขัดขัดนะคะ การมองหา รายรับต่างๆนานามันมีปัญหามาช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนหน้านี้คิดว่าพิจิกหลายๆคนเจออยู่นะ ก็ จะดีขึ้นจะคล่องตัวขึ้นนะ ด้วยเพราะตัวเราเองก่อนอะตัวชาวพิจิกเอง ลัคนาพิจิกราศีพิจิกเองเนี่ย มีการจัดการ มีการวางแผน มีความเขาเรียกว่ายังไงอะ มีการรับมือมาเป็นอย่างดีก่อนหน้านี้เราทำมาเป็นอย่างดีแล้ว พอมันมาถึงช่วงไตรมาสเนี้ยมันเริ่มเข้าที่เข้าทาง หลายๆปัญหาที่คุณเจอมันเลยกำลังจะคลี่คลายนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะถ้าพูดกันใน part รายรับเนี่ย มองว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยค่ะ มันมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามา เราสังเกตเห็นอัศวินเหรียญ8ไม้อย่างเงี้ย คือค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยถือเป็นเรื่องแรกเลยเปิดมาก็ควีนเหรียญเลยนะ ถือเป็นเรื่องแรกที่พิจิกจะได้อิทธิพลดีๆในช่วง3เดือนนี้นะคะ ต่อมานะคะ โชคลาภพิจิกมีเกณฑ์ได้เงิน แบบฟลุกๆมาด้วยนะ ในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้ แต่จะมาจากทิศทางไหน ก็มองได้หลายแบบค่ะมาจากการทำงานของเราเนี่ยแหละแต่มันจะเป็นงานที่พิจิกไม่ได้คิดว่าจะได้ตังค์อ่ะมันดันได้เนี่ยมันจะมีเกณฑ์แบบเนี้ยเข้ามา บางคนทำงานประจำเนาะทำงานประจำแล้วก็ไม่ได้มีความคิดอยากทำงานเสริมอะไรเลยก็จะเป็นโชคลาภในลักษณะลาภลอยเสี่ยงโชคอย่างนี้ก็ได้หรืออยู่ๆมีคนมาถาม อ่ะคุณเป็นคนรักเด็กอันนี้พี่หมอสมมุติเหตุการณ์นะคุณคนรักเด็กแล้วเขารู้ว่าคุณรักเด็กปรากฏว่าเสาร์อาทิตย์คุณหยุดอยู่บ้านเขาก็ถามคุณว่าพี่หนูจ้างพี่ดูลูกหนูหน่อยได้ไหมหนูไม่ไว้ใจใครเลยหนูไว้ใจพี่คนเดียวเนี่ยพิจิกก็ได้สตางค์โดยที่เราแบบงงๆอ่ะมันมีเกณฑ์แบบนี้เข้ามาได้นะคะในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้นะแล้วก็ มันมี ข้อดีทางการเงินอยู่อีกหนึ่งเรื่องนะคะคือพิจิกอ่ะมีความคิด มีไอเดียแล้วก็มีการลงมือทำอะไรเยอะมากๆในระยะเวลา3เดือนนี้เพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองคือคุณจะแบบอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่น รู้สึกหยิบจับอะไรมันก็ดูมีโอกาสสร้างเงินสร้างทองให้ตัวเองได้ทั้งสิ้นค่ะอันนี้ดีโดยเฉพาะกับพวกสายฟรีแลนซ์เลยเนาะคือมันจะขยันเป็นพิเศษนะคะยิ่งขยันยิ่งได้สตางค์ในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องในเรื่องการเงินก็คือในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ พิจิกมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย สนับสนุนคือมาเป็นตัวเงินเลยก็ได้แต่เท่าที่เห็นเนี่ยหลายๆคนมีเกณฑ์คู่ครองคนรักเปย์ด้วยนะ มีอัศวินเหรียญขึ้นนะคู่ครองคนรักช่วงนี้เปย์สตางค์เปย์นู่นเปย์นี่เปย์นั่นแบบงงๆเห็นไหมมีเกณฑ์ได้ของได้เงินมาแบบงงๆนะคะก็จะได้อะไรแบบนี้มาได้ง่ายหน่อยในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้แต่จะได้มากจะได้น้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะไม่ใช่พอบอกว่ามีเกณฑ์โชคลาภโอ้โหได้เงินแบบฟลุกๆมีลาภลอยเข้ามาทุกคนจะคิดถึงสิ่งแรกคิดว่าทุกคนพุ่งเป้าไปที่เรื่องอะไรก่อนแล้ววันที่1วันที่16ก่อนแล้วอย่างเงี้ยถามว่าผิดไหมไม่ผิดคือมันก็เป็นเกณฑ์นั้นได้ค่ะแต่แค่ไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้ชาวพิจิก พลาดการมองไปถึงเกณฑ์อื่นๆด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในการจัดการการเงิน คำว่าการจัดการอ่ะมันจะไม่ได้หมายถึงแค่เฉพาะเจาะจงไปที่การหา พี่หมอมองว่าในการใช้จ่ายอ่ะพิจิกก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยพิจิกจะแบบว่าใช้จ่ายเงินแบบ ระมัดระวังมากขึ้นอ่ะมันดูระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยใช้ไปเนี่ยคือจะคิดก่อนนะมีโอกาสมัธยัสถ์อดออมเนี่ยมีนะคือไม่ขึ้นสี่เหรียญหรอกแต่ขึ้น Hermit พี่หมอมองว่ามีค่ะมีเกณฑ์ของการคิดคำนวณวางแผนอะไรบางอย่างแล้วก็ใช้จ่ายอะไรแบบที่มันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญมากกว่าเรื่องไร้สาระในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้มันก็เลยทำให้การเงินเรามันเกิดความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนการงาน การงานเนี่ยหลายๆคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับปรับตำแหน่งนะเกณฑ์การโยกย้ายก็ได้นะคะแต่ถ้าการโยกย้ายมันจะเป็น พี่หมอว่า มันยังไม่ใช่เกณฑ์แบบย้ายบริษัท แล้วก็ยังไม่ใช่เกณฑ์การย้ายตำแหน่งขนาดนั้นน่ะที่รู้สึกอะมองไปถึง ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหรือว่าโยกย้าย อะถ้าเกิดว่าทำงานอยู่ในจังหวัดกรุงเทพอย่างเงี้ยบริษัทส่งคุณไปทำอีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะหรือไม่ก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ที่มันเปลี่ยนไปนิดหน่อยหรือมากหรือโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่า ทำไมยังไม่มองว่ามันจะย้ายบริษัท เอาจริงมันก็ดูแบบแค่ไปหมายถึงพี่หมอก็ดูตัดโอกาสชาวพิจิกนะถ้าในช่วงนี้มีใครงั้นต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าในช่วงนี้มีใครที่กำลังคิดนะคะหรือวางแผนนะหรือวางแผนในการที่จะ ย้ายสถานที่ทำงานแบบเอ้ยทำงานที่นี่รู้สึกว่ามันไม่โตเลยอ่ะอยากจะไปทำที่อื่น คือในช่วงระยะเวลาเนี้ย จะบอกไงดี รู้มองว่ามันไม่ใช่ว่าไม่ได้ค่ะแค่มันยังไม่เกิดขึ้นใน3เดือนนี้ในช่วง3เดือนนี้มันเป็นเหมือนช่วงที่คุณพยายามหามากกว่าพยายามดูว่าเอ้ยทำที่นี่ดีไหมบริษัทนี้ดีไหมองค์กรนี้ดีไหมและไอ้ระหว่างเนี้ยเผลอๆมันมี ที่เดิมอ่ะเขาก็จะแบบส่งคุณไปทำที่บอกค่ะหรือให้ตำแหน่งใหม่หน้าที่ใหม่บทบาทใหม่อย่างเงี้ยเข้ามาเพราะ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ข้องเกี่ยวกับการเงินนะ คือเงินเดือนมีโอกาสปรับขึ้นได้ด้วยนะคะหลายๆคนมีเกณฑ์ เพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าตำแหน่งจากบริษัทเดิมเนี่ยมันขยับขึ้น แต่พี่หมอไม่คือมองว่าการขยับครั้งเนี้ยขยับแล้วมันจะนิ่งไปอีกสักพักใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นมันควรเป็นการขยับตำแหน่งหรือว่าถ้าจะขยับ เปลี่ยนสถานที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องเป็นเพราะมีผู้ใหญ่มา support นะมีผู้ใหญ่มาชวนไปทำถ้าอย่างนั้นดูตอบโจทย์กว่าค่ะเพราะว่าคุณไปแล้วคุณรู้สึกว่าก็อยู่ที่เนี่ยยาวๆเพราะว่าผู้ใหญ่มา support เรามองเกณฑ์แบบนี้มากกว่าค่ะแต่พยายามจะไม่ตัดโอกาสพิจิกว่าเอ้ยไม่ได้ย้ายหรอกคือมันไม่ใช่ว่าไม่ได้ย้ายแค่มันมองแล้วมันดูเกิดขึ้นช้าค่ะเกิดขึ้นช้าในช่วง3เดือนนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงถ้าในพูดถึงการเรื่องถ้าพูดถึงในเรื่องของการย้ายบริษัทย้ายสถานที่ทำงานนะแต่ถ้าเป็นการปรับอันนี้มองว่ามีปรับตำแหน่งปรับบทบาทปรับหน้าที่ปรับวิธีการทำงานอย่างเงี้ยค่ะปรับทีมก็ด้วยนะ <laughs> มีโอกาสหมดเลยนะคะรวมไปถึงพิจิกเนี่ย อาจจะมีการ มองหารายได้เสริมอย่างที่บอกว่าพิจิกขยันนะอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นหลายคนทำงานประจำอย่างนึงไม่พอยังอยากทำอันนู้นอันนี้อันนั้นอีกนะคะก็ในช่วงระยะเวลา3 เดือนเนี้ยทำได้แล้วก็ทำออกมาได้ก็ดีประมาณนึงเลยนะดีประมาณนึงเลยเดี๋ยวมันจะมี part อุปสรรคมาขวางอยู่นิดหน่อยก็เดี๋ยวรอฟังกันนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ มันดูนิ่งๆค่ะมันดูนิ่งๆแต่ก็ยังมีข้อดีอยู่นะคือมองว่ามันมีความมั่นคงในความสัมพันธ์สูงค่ะคุณอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรักมากนัก ในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้เอาเวลาเนี่ยไปไว้กับเรื่องงานเรื่องเงินกันเยอะนะคะความรักเนี่ยเป็นเรื่องรองๆไม่ได้เด่นในหน้าไพ่พี่หมอเท่าไหร่เห็นไหมไม่มีไพ่ที่มีกันอยู่2คนใน1ใบเลยอันนี้ก็ใช่แหละแต่ว่า เอาเป็นว่าอันนี้ไม่ใช่ไพ่2คน <laughs> เอาเป็นว่าพิจิกอะในเรื่องความรักมันไม่ได้มันต้องไปอยู่ในโหมดเรื่องร้ายแล้วกันแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแบบร้ายแรงเดี๋ยวเรารอฟังกันแต่ถ้าจะให้บอกว่าดีก็คือเรื่องของความมั่นคงนะคะ ข้อดีก็คนรักคู่ครองก็มีความเข้าอกเข้าใจเราแล้วกันค่ะคือเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาหรอก3เดือนเนี้ยแต่เขาก็ยังแบบอยู่ข้างๆเป็นผู้ฟังที่ดีเธอเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีแต่ว่ามันขาดความโรแมนติกมันขาดความหวานนะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ส่วนสุขภาพ ก็ ไม่ถือว่าอยู่ใน part ดีขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แย่นะ เอาไงดีควรไปอยู่ part ไหนงั้นเราลองฟังเรื่องร้ายนะคะหรือว่าอุปสรรคและปัญหาในช่วงไตรมาสที่2กันเลยดีกว่าเริ่มกันที่สุขภาพก่อนเลยคือในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้นะคะพิจิกจะมีปัญหาสุขภาพค่อนข้างเยอะ เช่นอาการปวดหัวไมเกรนนะคะความเครียดสะสมนอนดึกนอนไม่หลับนอนไม่พอกรดไหลย้อน <laughs> คือปัญหามันดูเยอะอะปัญหาสุขภาพแต่พี่หมอมองว่าทุกๆครั้งที่พิจิก มีปัญหาสุขภาพขึ้นมาเนี่ยพิจิกก็จะพยายามดูแลตัวเองพยายามที่จะแบบว่าพักผ่อนพยายามรู้แล้วเริ่มมีปัญหาเรื่องนี้นะวันนี้ปวดหัววันนี้ไมเกรนขึ้นเราก็จะเริ่มใส่ใจตัวเองแต่ว่าจะให้บอกว่ามันเป็นช่วงนี้สุขภาพดีนะนู่นนี่นั่นอันนี้ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะเพราะก็เห็นชัดอยู่ว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะในช่วงไตรมาสที่2มาแบบประปรายๆนะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพยายามดูแลตัวเองนิดนึงนะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะอยากให้ระวังในเรื่องของการทำอะไรที่แบบรวดเร็วใจร้อนหุนหันพลันแล่นไม่มีไพ่อุบัติเหตุขึ้นตรงๆแต่ ก็มองว่ามันมีเกณฑ์เจ็บตัวจากการที่เราทำอะไรแบบใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ระวังในเรื่องของสุขภาพในช่วง3เดือนนี้นะคะ ส่วนการเงิน เราฟัง part ดีกันไปแล้วนะ ในส่วนของ part ปัญหาอุปสรรค เรื่องเดียวเลยของพิจิกก็คือ จริงๆพูดไปใน part ดีแล้วด้วยก็คือยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์แต่คำนี้พอมันมาพูดใน part ร้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเหนื่อยมากๆค่ะทุกคนกว่าที่พิจิกจะได้ตังค์มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ในช่วง3เดือนเนี่ยพิจิกรู้สึกแบบโอ้โห คนที่ต้องใช้ทำงานใช้สมองทำงานเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ความคิดในการทำงานใช้หัวมันก็จะคิดจนเหนื่อยเลยกว่าจะได้แบบแต่ละอย่างกว่าจะผ่านไปแต่ละวันอย่างเงี้ยคนที่ใช้แรงก็คือโอ้โหแบบ ลุยเหนื่อยทุกวี่ทุกวันหักโหมร่างเห็นไหมมันก็เลยไปกระเทือนเรื่องสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าการเงินเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในลักษณะที่กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยบวกกับ มี ในช่วง3เดือนนี้มองว่าพิจิกยังมีภาระเยอะค่ะคือคุณมีสภาพคล่องดีขึ้นนะยังยืนยันคำเดิมการเงินมั่นคงขึ้นทิศทางการเงินมีการเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่มันเหมือนกับ ค่าใช้จ่ายอ่ะมันเยอะพิจิกจะเครียดเวลาที่คุณมองเห็นค่าใช้จ่ายแต่ถ้าคุณคิดดีๆนะคุณมอง รายจ่ายมันเครียดจริงแต่ในขณะเดียวกันรายรับมันก็เข้ามาสิ่งที่พิจิกจะต้องระวังก็คือการจัดการแต่อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่า3เดือนนี้พิจิกมีการจัดการในเรื่องของ การเงินได้ดีขึ้นมากๆนะคะก็เอาเป็นว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่มันเยอะแล้วก็ การทำงานที่แบบ การหาเงินดีกว่านะการหาเงินที่มันค่อนข้างจะแบบว่าใช้ ศักยภาพตัวเองสูงอ่ะกว่าจะได้มามันก็จะมีความเครียดนิดหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของการเงิน โอ้ยขออภัยการงาน part ที่เป็นอุปสรรคและปัญหานะคะคืออยากจะให้ระมัดระวังเรื่องอีโก้นะมีไพ่อีโก้ขึ้นเยอะมากนะคะมองว่าช่วงเนี้ยเรา อย่าลืมนะว่า part ดีคือคุณมีผู้ใหญ่ support แต่ในขณะเดียวกันนะคุณก็มีความแบบเชื่อในตัวเองสูงมากๆที่พี่หมอเห็นบางครั้งสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาเตือนสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาสอนหรือว่าสิ่งที่คนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าบอกเราอ่ะเขาเจตนาดีแต่วิธีการหรือคุณอาจจะไปเจอกับคนที่มีวิธีการในการสื่อสารไม่ค่อยดีนะเป็นคนสื่อสารไม่ค่อยเก่งอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พิจิกเนี่ยมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเขาหวังดีกับเราจริงๆไหมทำไมเขาถึงพูดแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็พานไม่อยากฟังเขาอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้หรือ บางทีเขาก็พูดดีแหละก็คุณก็เจอกับคนที่มีคำพูดคำจาที่ดีฟังแล้วก็รู้แหละว่าเนี่ยคือปรารถนาดีแต่พิจิกอะกลับ เขาเรียกว่าอะไรเชื่อในตัวเองสูงอะเนาะมันก็เลยเป็นปัญหานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าลดอีโก้ตัวเองลงนิดนึงแล้วก็ฟังเสียงคนรอบข้างเพื่อที่จะลดความขัดแย้งแล้วก็เผื่อมันได้ไอเดียหรือได้ไปได้รู้ได้เขาเรียกว่าอะไรโอกาส ต่างๆจากคนรอบตัวโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้แล้วก็3เดือนนี้ คุณเหนื่อยหน่อยในเรื่องการงานเหนื่อยแบบเหนื่อยเลยอะ่ะเพราะพี่หมอก็พูดแล้วนะถ้าคุณทำงานใช้สมองคือคุณเหนื่อยมากเหนื่อยกับการคิดหาไอเดียจะทำอะไรยังไงจะ ให้งานออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแบบ ใช้ความพยายามสูงในการทำงานมากๆถ้าคุณใช้แรงคุณใช้กายก็เหมือนกันค่ะคุณใช้ความอดทนความพยายามออกแรงเยอะทำงานเยอะทำงานหนักหักโหมนะคะในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้ก็จะดูเหนื่อยๆกับอะไรพวกนี้นิดนึงแต่ผลลัพธ์มันออกมาดีเนาะผลลัพธ์มันก็ยังโอเคอยู่ทีนี้ความรักก็อย่างที่บอกค่ะความรักมันมีปัญหา หลักๆเลยก็คือมันขาดการสื่อสารขาดการสื่อสารก็คือแทบจะไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้มีการใช้เวลาร่วมกันหลายๆคู่ที่พี่หมอเห็นเนี่ยมันดูแบบอยู่กันแบบชินๆนะอยู่กันแบบเช้าตื่นมาเจอหน้ากันก็โอเคจบอย่างเงี้ยแล้วพอมาเป็น part คนโสดเนี่ย ปิดประตูตายเลยสำหรับพี่หมอปิดประตูตายในการที่จะมองหาใครสักคนในช่วง3เดือนนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณไม่ได้อยากมี ความรักความสัมพันธ์ <laughs> อยากอยู่กับตัวเอง เมื่อกี้ตอนอ่านเรื่องดีไม่ได้พูดถึงคนโสดเลยเพราะว่ามันไม่เด่นเลยนะก็ประมาณนี้ค่ะในเรื่องของความรักหลักๆเนี่ยมองว่ามันมีความแบบไม่ค่อยสื่อสารกันไม่ค่อยคุยกัน ยังโชคดีที่ขึ้นว่าคู่ครองคนรักเนี่ยเขาเข้าอกเข้าใจเราแล้วก็มีการยังมีการ support ยังมีการดูแลกันและกันค่อนข้างยังเปย์เราด้วยนะบางคนอย่างที่บอกนะคะ สำหรับภาพรวมดีร้ายของพิจิกก็ประมาณนี้อย่างที่บอกค่ะรอนะรอพระราหูย้ายด้วยตำแหน่งมันดีมากๆก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของบ้านสินทรัพย์ครอบครัว นะรอดูกันไปอีกปีครึ่งเป็นปีกอบโกยของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็เหมือนเดิมแล้วกันค่ะฝากทุกคนกด like กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แนะนำติชมอะไรได้หมดยินดีนะคะแล้วก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้านะคะเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ